การถอนเงินโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อนๆครับวิธีการอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้ความสะดวกและความปลอดภัยกับเรามากเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าสะดวกยังไง เราก็สามารถมอบหมายให้เพื่อนที่สนิทคนที่รู้ใจคนไหนก็ได้นะครับ ไปทำรายการถอนเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์มาให้กับเรานะครับ อ่า แล้วสะดวกยังไง ก็สามารถไปถอนจากตู้ไหนๆของไทยพาณิชย์ก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนเราอยู่อีกที่หนึ่งเขาอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วตัวของผู้ถอนเนี่ยไม่ต้องพกบัตร เอ ที เอ็ม ของเราไปนะฮะ ตรงนี้จะทำให้สะดวกมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องส่งมอบบัตรกันว่าอันนี้บัตรของเรานะ ถอนเสร็จแล้วก็เอากลับมา อันนี้คือความสะดวกนะครับ ในแง่ของความปลอดภัยนะครับ เอ่อ เรากำหนดวงเงินไว้เท่าไหร่ สมมุติเรากำหนดวงเงินไว้ หนึ่งหมื่น อย่างนี้ เขาก็สามารถถอนได้แค่ หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า ถอนน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ ถอนมากกว่านั้นก็ไม่ได้ แล้วไปทำรายการอื่นๆต่อก็ไม่สามารถทำรายการอื่นๆต่อได้ อีกอันหนึ่งที่จะปลอดภัยกับบัญชีของเราด้วยก็คือผู้ถอนไม่สามารถรู้จำนวนเงินที่เราเหลืออยู่ในบัญชีของเราได้นะครับ เออ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราให้เขาถอนในครั้งนี้ วันพรุ่งนี้เขาต้องการถอนอีก รหัสเดิมใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถอนวันนี้ออกไปแล้วก็ถือว่าสิ้นสุดกันไปแล้วกับคำมอบหมายคำอนุญาตที่จะให้ถอนที่เรามอบให้วันนี้ จะใช้ข้อมูลเดิมไปถอนอีกไม่ได้แล้วนะครับ แล้วระยะเวลาที่ให้กับการถอนเงินในแต่ละครั้งนี่ก็คือให้ สิบห้า นาทีนะฮะ ถือว่าถ้าเกิดไม่ได้ถอนครบตามระยะเวลานั้นแล้วก็ถือว่าหมดอายุการใช้งานของรหัสที่ให้ถอนเงินในครั้งนั้นๆอ้าวแล้วยอดเงินของเราไม่แย่เลยทีนี้ให้เขาถอนแต่เขายังไม่ได้เอาเงินออกไปเราก็ยังไม่ได้รับเงินจากเขามา ยอดเงินก็ยังอยู่ในบัญชีเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ เราออกคำสั่งไปยอดเท่าไหร่ยังไงทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่ทางธนาคารจะถือว่าอย่างนี้ฮะ สถานะที่เราทำรายการถอนเนี่ยมีอยู่แค่สองสถานะ หนึ่งถ้าเกิดยอดเงินยังอยู่เนี่ยเรา ยังไม่เอารหัสอันนั้นไปใช้ แต่ถ้าเกิดยอดเงินออกไปเมื่อไหร่เนี่ยก็คือออกไปหา ตู้หรือว่าคนที่ทำรายการนั่นแหละครับ คนที่ทำรายการนี้คือ ตัวของเราเองหรือว่าบุคคล ที่เราวางใจจึงได้มอบรหัสถอนให้กับเขาไป สถานีสถานะเนี่ยอ๋อผมเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะฮะสถานะเนี่ยมีอยู่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดถอนยอดเงินก็ออกไป ไม่ได้ถอนยอดเงินก็ยังอยู่นะครับอ่า ทีนี้จะมาโอเอว่าเอ๊ะไม่ไม่ได้ถอนไม่ได้เอาปฏิเสธไม่ได้นะฮะที่ตัวตู้เขาก็ มีข้อมูลอยู่ว่าทำรายการที่ตู้ไหนยังไงระบบก็บันทึกข้อมูลไว้นะครับ ตรงนี้ ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้ความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัย ต่อตัวของเราในฐานะที่เป็นเพื่อนคนพิการด้วยกันจึง นำมาแบ่งปันไว้หน้าที่นี้เผื่อว่าจะเป็นทางเลือกที่เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ อาจจะมีความจำเป็นที่จะใช้ทางเลือกดังกล่าวนี้นะครับ ขั้นตอนการทำรายการเป็นยังไงไปที่แอป ธนาคารไทยพาณิชย์เลยครับ
เอ ซี บี อี ซี แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อมาแล้วแตะเข้าไปเลยครับ
เอ ซี บี อี ซี รายการแถบ ปุ่ม ทับ สามจากห้า
เมื่อเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ไปที่สถานะ อ่าแล้วก็ปุ่มที่สามนะครับ
รายการแถบ ปุ่ม ทับ สามจากห้า
แถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบที่สามอยู่ตรงกลาง ล่างนะครับ อยู่ตรงกลางล่าง ก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ปัดหาคำว่าถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร
กดเงินไม่ใช้บัตร
อันนี้แหละครับ
กดเงินไม่ใช้บัตร
เมื่อเจอคำนี้แล้วนะครับ ปัดซ้ายครั้งหนึ่ง
iCard list เอ ที เอ็ม Purple Icon ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ ที่มันบอกว่าปุ่มลงท้ายด้วยว่าปุ่มนะฮะ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เตือน ใช้ Touch ไอ ดี สำหรับ เอ ซี บี อี ซี
หลังจากนั้นแอปพลิเคชันให้เราแสดงตัวตนความเป็นเจ้าของ บางท่านอาจจะสแกนใบหน้าตามที่ได้ตั้งค่าไว้ บางท่านอาจจะสแกนลายนิ้วมือ บางท่าน ไม่ได้ตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือก็ ตั้งเป็นรหัสผ่านไว้ ตรงนี้แหละครับ เราก็ต้องแสดงตนเพื่อที่จะยืนยันให้แอปได้รู้ว่าเออเรานี่แหละคือตัวตนจริงๆแล้ว นะครับ อาจจะต้องกดรหัสผ่านสแกนลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้า แล้วแต่ ที่ว่าเพื่อนๆได้ตั้งค่าไว้กับอุปกรณ์ของเพื่อนๆนะครับ
เอ ซี บี อี ซีรูปภาพ
ผมก็ได้แสดงตนเข้าไปในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บี ที เอ็นหนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ถึงสามสิบจุลภาคศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ช่องป้อนข้อความ
เมื่อเราเข้ามานะครับ
แต่สองครั้งจาก บี ที เอ็น จาก
เอ่อถ้าเกิดใช้หนึ่งนิ้วจิ้มซ้ายบนเขาก็จะบอกว่าจาก
บัญชีเงินฝาก
เอ่อหมายถึงว่าจากไหนนั่นเองที่เราจะต้องถอนเงินออกนะฮะหมายถึงว่าเราจะถอนเงินออกไปจากไหนนั่นเองนะครับเป็นบัตรหรือว่าเป็นบัญชีเงินฝาก
บัตร เงินมี
เอาเป็นว่าถอนออกจากบัญชีนะครับของผมจะมีไว้สองบัญชีจะมีบัญชีเงินมี อ่าผมตั้งชื่อไว้นะฮะแล้วก็บัญชีเงินหมุน
เงินหมุน
ผมจะถอนออกจากบัญชีเงินหมุนนะครับ
เงินหมุน
เพราะว่าบัญชีเงินมี
สามสิบจุดศูนย์ศูนย์
มีอยู่แค่สามสิบบาทบัญชีเงินหมุน
หนึ่งร้อยจุดยี่สิบ
มีเยอะอยู่นะฮะหนึ่งร้อยบาทกับยี่สิบสตางค์ทีนี้ปัดขวาต่อไปเลยฮะ
หน้าที่สองจากสองสามารถปรับดอกจันบัญชีเงินฝากจัดเต็มและเงินฝากออมทรัพย์สมาร์ทคิดไม่สามารถทำธุรกรรมกดเงินไม่ใช้บัตรได้
เขาก็จะมีคำชี้แจงบอกไว้ตรงนี้ว่า บัตรรูปแบบไหนที่ไม่สามารถถอนเงินออกมาได้
จำนวนเงิน
ทีนี้มาโหมดของจำนวนเงินแล้วครับเพื่อนๆครับ
ไอ เอ็ม จี ขีดล่าง ไอคอน ขีดล่าง Pencil รูปภาพ เขียน
ผมจะปัดขวาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
หนึ่งร้อย
ก็จะเจอตัวเลือกเงินแล้วครับหนึ่งร้อย
สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย
ผมจะปัดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ
ห้าร้อย หกร้อย เก้าร้อย
ตัวเลือกไหนที่ตรงกับ ยอดที่เราต้องการ จะถอน ก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งได้เลยฮะ แต่ณตอนนี้ผมขอปัดไปเพื่อสำรวจไปด้วยกันก่อนนะครับ
หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น
ตรงนี้มาถึงที่ สองหมื่น แล้วครับเพื่อนๆ เมื่อผมปัดขวาต่อไป
แถบเลื่อนแนวนอน ห้าหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้
ก็จะเจอกับแถบเลื่อน
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
แนวนอนแล้วนะฮะ ก็คือ ตัวเลือกของยอดที่ให้ถอนเนี่ยหมดไปแล้ว
หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ถึงสามสิบจุลภาคศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ช่องป้อนข้อความ แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
มาถึงตรงนี้ก็จะเจอช่องป้อนนะครับ ผมก็ขอแตะเข้าไปตรงช่องป้อน
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ถึงสามสิบจุลภาคศูนย์ศูนย์ศูนย์ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตรงช่องป้อนนี่หมายความว่ายังไงฮะ ถ้าเกิด ตัวเลือกของเงินที่ได้ปัดผ่านมาข้างต้นไม่ตรงกับจำนวนที่เราต้องการถอน สมมุติว่าเขามีไว้ที่ สองพัน มีไว้ที่ ห้าพัน มีไว้ที่ หนึ่งหมื่น แต่ยอดที่เราต้องการถอนเนี่ย ต้องการถอน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อะไรแบบนี้ ซึ่งในตัวเลือกที่ผ่านมาข้างต้นเนี่ยมันไม่มี เราสามารถมาป้อนตรงช่องป้อนตรงนี้ได้ครับ อของผมก็จะป้อนนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์
ของผมไม่มีตัวเลือกอื่นให้ผมเลือกเลยนะ ผมต้องเลือก หนึ่งร้อย อย่างเดียว จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถป้อนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สามหมื่น นะครับ โดยที่ หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบต้องให้เป็นศูนย์ศูนย์ก็คือลงท้ายด้วยร้อยนะครับ จะถอนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็ต้องไม่เกิน สามหมื่น แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าร้อย
แถบเลื่อนแนวนอนห้าหน้า ช่องป้อนข้อความ จำนวนเงินที่กดได้ต่อวัน ห้าหมื่นจุดศูนย์ศูนย์ ใส่ได้เฉพาะจำนวนที่หารด้วย หนึ่งร้อย ลงตัว
นี่ไงครับ ก็จะเจอกับคำชี้แจง แล้วก็จำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้ต่อวันก็คือไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ
แถบเครื่องมือ ดัน ปุ่ม
หลังจากนั้นเมื่อผม กดจำนวนเงินเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ปัดขวามาก็จะเจอคำว่าดัน แตะตรงนี้เลยครับ ตรงคำว่าดัน จึ๊กจึ๊ก
ดัน จำนวนเงินที่กดได้ต่อวัน ห้าหมื่นจุดศูนย์ศูนย์ ใส่ได้ หากทำรายการใหม่ รหัสกดเงินก่อนหน้าจะถูกยกเลิกอัตโนมัติ
ก็จะเจอกับคำชี้แจงนะครับ ทุกครั้งที่เราทำรายการใหม่ แสดงว่า รายการเก่าที่ เคยทำไปก่อนหน้านั้น แม้จะไม่ครบ สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็อนุญาตให้รายการใหม่ แทนอย่างนี้ฮะ
ตรวจสอบข้อมูล ปุ่ม
ตรงนี้มาถึงปุ่มตรวจสอบข้อมูล เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่าที่เราทำรายการมาถูกต้องไหม ก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงตรวจสอบข้อมูลครับ
ตรวจสอบข้อมูล ไอคอน ขีดล่าง from ขีดล่าง section รูปภาพ
ทีนี้ปัด ขวาไปตรวจสอบกันเลยครับ
นายลีเขวน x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  สองร้อยเจ็ดสิบหก บัญชีเงินฝาก
เขาก็จะบอกชื่อเจ้าของบัญชีอันนี้ฮะ แล้วก็จะบอกหมายเลขบัญชี
จำนวนเงิน
จำนวนเงินที่เราทำ
หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์
รายการไปก็คือ หนึ่งร้อย
การยืนยันตัวตน
การยืนยันตัวตน
x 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 สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
ก็จะบอกเป็นการยืนยันตัวตนก็คือเบอร์มือถือ ซึ่งเราได้เคยลงทะเบียนไว้กับแอปธนาคารนั่นเองนะครับ ว่าเป็นเบอร์มือถืออะไร
ไอคอน ขีดล่าง verification ขีดล่าง children รูปภาพ ใช้เบอร์มือถือในการยืนยันตัวตนเพื่อนำไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม
ตรงนี้เขาชี้แจงว่าใช้เบอร์มือถือไปยืนยันตัวตนกับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ คือสถานะการยืนยันตัวตนเนี่ยใช้สองอย่างด้วยกันครับเพื่อนๆ ใช้เบอร์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับ แอปธนาคารอันหนึ่ง แล้วก็จะใช้เลขหกหลัก ซึ่งเป็น โอ ที พี หรือว่า One Time Password นะครับ เราจะได้รับครั้งต่อครั้งจากการ ทำรายการขอถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะฮะ ทีนี้แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ อ่า ไม่ใช่ว่า ทำรายการวันนี้เลขนี้แต่ก็ขอใช้เลขนี้แหละไปทำรายการใหม่อีกวันหนึ่ง หรือว่าอีกช่วงเวลาหนึ่งอีกตู้หนึ่งไม่สามารถทำได้แล้วนะฮะ มันจะหมดอายุของ อ่าตัวเลขนั้นกับรายการนั้นๆไปแล้วครับ
ยืนยัน ปุ่ม
ทีนี้มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยืนยันนะครับ
ยืนยัน ปุ่ม
ว่าตามรายการที่เราทำมาข้างต้นเมื่อสักครู่เนี่ยถูกต้องแล้วใช่ไหมถ้าเกิดถูกต้องก็ยืนยันเลยครับ ยืนยันนี้ก็คือการส่งคำขอนั่นเองฮะ จึ๊กๆผมแตะเข้าไปแล้วนะครับ
ยืนยัน การกดเงินไม่ใช้บัตรสำเร็จ
เขาบอกว่าการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับ ตอนนี้ รายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เราขอปัดไปทางขวาเพื่อ สำรวจรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ
ยี่สิบสอง เมษายนคอควายจุดสองห้าหกห้าสิบสองยี่สิบ
เขาก็จะบอก เวลาแล้วก็วันที่
ใส่รหัสกดเงินและเบอร์มือถือที่ตู้
บอกวันที่
เอที เอ็ม ของ เอ ซี บีภายในเวลา
แล้วก็เวลา
สิบห้า นาที
แล้วเขาบอกว่าใช้เบอร์มือถือพร้อมกับรหัสบัตร เอ๊ะใช้เบอร์มือถือพร้อมกับรหัส ขอถอนเงินนะฮะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ภายในระยะเวลา สิบห้า นาที
รหัสกดเงิน ห้า สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า
เบอร์มือถือเราก็จำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วเขาก็โชว์เลขท้ายเบอร์มือถือให้เราดูด้วย เพื่อกันว่าเออใช่เบอร์นี้นะ แล้วก็รหัสกดเงินก็คือตัวนี้
รหัสกดเงิน ห้า สอง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า
ใช้เลขนี้นะครับ คู่กับเบอร์มือถือ ทีนี้ จะทำรายการที่ตู้ไหนยังไงก็ได้เลยครับ
กดเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนคอควายจุดสอง ห้า หก ห้า สิบสอง สามสิบห้า
นี่ไงครับ เขาก็จะแจ้ง ว่าต้องทำรายการไม่เกิน ระยะเวลาต่อไปนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาไม่เกิน สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที เพราะว่าตอนที่เราทำรายการ เมื่อสักครู่ก็คือ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนั่นเองนะฮะ ระยะเวลาที่เขาให้คือ สิบห้า นาทีครับ
เบอร์มือถือ
ก็จะทวนเบอร์มือถือให้ดูอีกทีนึง
X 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 สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
เขาก็ย้ำนะครับว่าเบอร์มือถือเบอร์นี้นะที่ลงท้ายด้วยอย่างนี้
ไอคอน ขีดล่าง นาย ลีเขวน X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  จำนวนเงิน หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ หากทำรายการใหม่ รหัสกดเงินก่อนหน้าจะถูกยกเลิกอัตโนมัติ
อันนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงนะครับ
เพื่อความปลอดภัยระบบจะไม่มีการบันทึกรหัสกดเงินไว้ ดังนั้นแนะนำให้บันทึกรายการเพื่อนำรหัสกดเงินไปใช้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม
อันนี้เป็นคำแนะนำนะฮะ บอกว่าเขาไม่เก็บรหัสนี้ไว้นะ ถ้าเกิดเราต้องการ จะเก็บรหัสนี้ไว้อาจจะแคปหน้าจอหรือว่าโดยวิธีใดก็ สามารถเอาไปใช้ได้ จะจะ ขอว่าให้เขาให้ใหม่เนี่ยกับรายการนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีให้นะครับ
หากมีการใช้รหัสข้างต้นถือว่าผู้ขอใช้บริการได้รับเงินจากการทำรายการดังกล่าวแล้ว โปรดเก็บรักษารหัสไว้เป็นความลับ
แล้วก็บอกว่ารหัสนี้ขอให้เก็บไว้เป็นความลับนะครับ ถ้าเกิดถูกใช้ไปเมื่อไหร่ถือว่าถอนเงินแล้ว แล้วเงินก็ จะออกจากบัญชี แล้วก็จะออกที่ตัวตู้ด้วยนะฮะ ปัดขวาต่อไปนะครับ
บันทึก ปุ่ม
ก็จะมีบันทึกนะครับ
ยกเลิก ปุ่ม
ก็จะมียกเลิกนะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มยกเลิกตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ สมมุติว่าเราแคปหน้าจอไปแล้วเราให้นายกไปนะฮะ แต่ปรากฏนายก บอกว่าเออคอยดูก่อนนะไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ ได้ไปถอนหรือเปล่านะอะไรแบบนี้เราเกิด เฮ้ยไม่วางใจกับกอแล้ว เออไม่รู้มันจะมาไหมไหนไม่รู้มันจะวางใจได้หรือเปล่าเรากดยกเลิกในขณะที่ ในขณะที่เออเขายังไม่ได้ถอนออกนะฮะหรือสมมุติว่านายกบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะไปถอนให้แน่แต่ว่าไอ้ยอดเงินน่ะ เออ เราไม่เอามาให้นะวันนี้เราเอามาให้วันมะรืนนี้เราเกิดไม่วางใจขึ้นมาเออ หลังจากที่เขาได้รหัสไปเขาบอกแบบนี้ นะครับ ทีนี้จะทำให้เราไม่วางใจเราก็กดปุ่มยกเลิกตรงนี้ได้ครับ
ค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม ปุ่ม
ปุ่มต่อไปก็คือปุ่มค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแต่เข้าไปตรงนี้ก็จะโชว์ แผนที่ขึ้นมาแล้วก็ตำแหน่งที่ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ใกล้กับตัวเรามากที่สุดโชว์ขึ้นมาเป็นลำดับลำดับไปนะครับ
กลับหน้ารวมบัญชีมากกว่า ปุ่ม
รายการก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าสถานะการทำรายการตอนนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วฮะนี่ถ้าเกิดไปถอนจริงก็คือถอนได้เลยนะครับ